เอายะจะใหญ่โตสมบัติ โอ้ขยอดเต้นไปก็ว่าอยู่ คูเตอร์คูเตอร์ก็มากับมินิบัสหรอหรือว่าเอารถมาคะ โอ้ ฮะ มินิหอยร้านเบียร์สด ทีมงานกำลังกินข้าวนะคะ เอาพ่อลุงกินข้าวเด้อพ่อลุงเด้อขึ้นหนาเลี้ยงแถสบายดีอยู่บ่นี่ลุงเทียบ เออ เออคือเป็นสีหนาเหลืองๆจังหน่อย เออ บ่บ่บ่โอ้ยนุ่มนุ่มตัวนี้ พ่อลุงอันพูนผ้าขับรถอันพาทีมงานแดนๆเรามานะคะ ปักนุชปักหมุดไปแล้วนะคะรอบนึงเดี๋ยวแต่ว่าบอสเม้นมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุชปักให้อีกรอบนึง ประเทียม มันบ่ขึ้นนะคะ ทีมงานกำลังกินข้าวจี่ไม่แน่
สวัสดีชาวเดียวทุกท่านค่ะ
เว้ยเฮ้ยแพ้เลยกินข้าวกินน้ำเด้อ พอสิไม่ต้องถามพอสิไม่ได้มาฝากแม่แม่ดิ
ปิ้งไก่จิ
โอ้ย แม่หนูรักแม่นะ
เอาสกินรูปแล้วเลยบ่น่ะ
คืออยู่บ่สัน
คืออยู่มันใคร
โอ้ย อ่ะแม่อ่ะ อ่ะ
สกินรูปสองจุดกันสิเลยคือกัน
ว้าว เออ บอบอข้าวยังว่ามันก็มาหาเนี่ยมันหวานไหมแม่กินแน่ก็สิว่านะ
คุณน้ำตาลอยู่ในครัวคุณ แต่มีแนวกินลูกรัก
พัดพัด
ก็จะมีหลายๆคนหรือบางคนที่เป็นลูก
โอ้ย
หรือยางพางค่ะ โอ๊ย
ฟ้าเนื้อกินได้อย่างโอ้ยน้องการ
สาวชุดม่วงมาบาดไหมนี่
ไม่ได้ไปน้ำมูดี
ไป
บ้า
โอ้เมื่อวานเดี๋ยวน้องไปมันเหนียวยื่นมาก
โอ้ น้องแพรรี่ไปบ่ ที่บ้านเฮามาหอดจอดถึงแล้วกินข้าวกินน้ำพี่น้อง งาน บ้านพี่หมีนะคะ อี พี สองหนึ่งสี่นะคะนาริตาไลนะคะ ป๊าดน่ากินหลายคักไป เอ้ยวัดต้อยคอยนั่งอีกผู้นึงพอดีเลยหนึ่งสองสาม บ้าไอ้มิ่งแล้วว่ากล้ากินเพราะเขาถืออะไรสดที่นี่แต่มาแล้ว แล้วพอเอาเนี่ย บ่เสือละสิบบาทซื้อมาฝากไหมมี่ บ่อันขนมซื้อ บ้านไม่ว่าอัน ยังก็อ้อมบักเอือบอกยังก็เลิศ บ้านบักเอือพันหัวตะเลี้ยวได้นี่ เขาอยากได้กินอีกรอบนึงอยู่เด้อ เออกินได้หลายเลยมิ่งเลย ฝากเขากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อมือแรงละเด้อมือแรงเด้อเวลาจนเขามาแล้วจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะงานเราก็อ่าเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะ standby เริ่ม อันทุ่มหนึ่ง ฮาร์ด เดี๋ยวฮานมารุ่นข่อยเด้อฮานมากินข้าวแล้วรอบนึง ฮานมารุ่นข่อย เออกินหลายๆหมักจี้เหลิน ผู้ใดอยู่ใกล้เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อไม่กำลังใจทีมงานเท่านะพี่น้อง มาให้กำลังใจหน้างานได้นะคะ ส่วนใครอ่าไม่ได้มาดูออนไลน์บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะกลุ่มปิดของเรานะคะ คุณต่อจะเสร็จผมไม่อย่างเพื่อที่เราต้องเสร็จผม ได้กินไรพี่น้องแบบอบอุ่นนะคะ สามตัวเลี้ยงกันเลี้ยงหลายด้วยอุ้ม เอาไม่แยกตัวไม่อันตัวนี้ พอลูกแล้วกินเขาแล้วแล้วไปปูนอนได้บันแล้วไปหาหมองนอนได้นี่ บอกแล้วใกล้รถพลเตี้ย ไม่แน่กินน้ำแดงเวิบเนี่ย ก็กินตอนประมาณบ่ายสอง งานใหญ่มากค่ะอาหารการกินเยอะมากแมนค่ะจะพาตอนรับดีแห้งพี่น้อง รีบรีบรีบซื้อตั๋วสนับสนุนทีมงานแสงทองกันค่ะขอบคุณนะคะแล้วหากิน กินแล้วก็กินอีกรอบสองพี่น้อง ถ้ากินหลายอีหลีพี่น้องพี่หมีจันให้หลายอีหลี ฮักซี่ จะบอกนะว่าเข้ามาก่อนมูลบ่เขากินก่อนมูลบ่แล้วขั้นแล้วก็ขั้นนักร้องมารุ่นเท่ากันบ่ น้องฮากินไปแล้วมันบ่ ตอนนี้น้องฮากินรอบที่สองแล้ว มา มาสัมผัสพวกนี้นี่ เป็นยังไงเนี่ย โอ้
มีหนึ่งคนที่กินแล้วไม่ยอมพูดอะไรอยู่บนโต๊ะไม่พูดอะไรเลย
หาหมองสินขยะก่อนบัน ดึงหน่อยไหลเลย บอกละ มาลาลูก ผู้จักเคยนี่บ่ มูจักแล้วรออยู่บ่นี่แล้วรอบ่ บ่ <laughs> ยอดนึกว่าบ่ละ จมไปแล้วจมไปแล้ว แล้วรุ่นสี่เขากินน้ำมันพี่น้องคนแค้นคนแค้นขนมแพนเค้ก หนูขอน้ำเย็นหน่อย ขอบคุณค่ะ เอ้ว่าจะเปิดน้ำมาก่อนเนี่ย ขอบคุณค่ะฟ้าฟ้าฟ้าเอาออกให้น้ำเนี่ย สิพยายาม บอกแกงกล่องเด้อพี่น้องเด้อ